สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง YouTube ดุษฎีฝ้ายหรือฝ้ายดุษฎีนะคะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดให้ชมเลยนะคะ เพราะว่าซ้อมรำด้วยแล้วก็แต่งหน้าแสดงนะคะ ก็เดี๋ยว นี่นะ วันนี้เราแต่งตัวเสร็จแล้ว แต่ว่านักแสดงคนอื่นยังแต่งตัวไม่เสร็จเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ในการแต่งตัว วันนี้รำโชว์นะคะรำโชว์พิเศษนะคะ ก็มีพระนางรำเป็นคู่นะคะ หลายท่านอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศเขาบอกเลยว่าวันนี้น้องศรรามรำด้วยจ้า เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างหลังนะคะ นี่นะคะ คนแรกเลยน้องตองนะคะกำลังแต่งตัวอยู่นะคะ นี่นะคะ แม่น้องแป้งนะคะกำลังรำกำลังแต่งตัวอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นน้องฟางนะคะ นี่นะคะ ศิลปินของเรานะคะกำลังแต่งตัวกันอยู่ มันจะเป็นน้องก้าวนะคะ น้องแป้งน้องแป้งดูหน่อยนะคะ ที่สองอันเหรอ แล้วก็ น้องก้าวอีกแล้วค่ะ อันนี้คือพี่ประสิทธิ์นะคะ เป็นช่าง นะคะ เป็น costume วันนี้ชุดที่ใส่ก็เป็นของพี่ประสิทธิ์นะคะ เป็น costume อันนี้จะเป็นน้องนุ่นค่ะ น้องนุ่นค่ะน้องนุ่นค่ะพี่ไอซ์นะคะ เป็น costume
ตุ้ม
<laughs> ตุ้มเลยค่ะ พี่ไอซ์อีกแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ไลฟ์ ลง YouTube ก็มีแฟนคลับติดตามแล้วนะคะ
ตามแล้วนะคะ
มีคนชอบน้องไอซ์ขึ้นแล้วค่ะ costume นะคะ
หลังค่ะ
เป็นคนเบื้องหลังใช่ไหมคะ costume นะคะ ตุ้มนะ อันนี้เราให้ดูศิลปินฝ่ายหญิงแล้วนะคะ น้องนุ่นศรีมณีรัตนามนาฉายนี่เรามาชมฝ่ายพระนี่พี่โอ๊ตค่ะ พี่โอ๊ตบางตา อันนี้น้องตัวนะคะ อาจารย์สอนนาฏศิลป์กำลังขมักเขม้นในการแต่งตัวนะคะ ก็คือ อันนี้ครูที่มีข่าวตีเด็กนะคะ ไม่ใช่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  เพิ่งมาถึงนะคะ เพิ่งมาถึง นี่น้องบาสเราหล่อมากเลย หล่อมากเสร็จแล้ว YouTube ช่องฉันค่ะ
ฝากไว้ด้วยครับ
YouTube ช่อง
น้องฝ้ายดุษฎีครับผม
ค่ะ <laughs> อันนี้น้องบอลแต่ไม่ได้ลำ วันที่เท่าไหร่นะบวช ที่อะไรนะ 17 ตุลานะคะ มา เสาร์อาทิตย์นะคะ อันนี้น้องดอดินนะคะ สวยมาก <laughs> แต่งหน้าสวยมาก ตอนนี้กำลังแต่งตัวกันนะคะ นางๆนะคะ อันนี้น้องเต๋าว่าลำด้วยนะคะ กำลังใส่ชุดอยู่นะคะ น้องเต๋า น้องเต๋าหันหน้านิดนึงค่ะ น้องเต๋าคะ นี่น้องเต๋านะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ และนี่ก็ น้องปาร์คนะคะ น้องปาร์คเขาใหญ่นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็น้องดาวนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะรำกันสวยแค่ไหน เดี๋ยวไปชมหน้าเวทีกันนะคะ
มือครับท่านผู้ชมที่เคารพ มาแล้วครับพระเอกของเราครับพระเอกศรรามครับขอบคุณเสียงปรบมือครับพี่น้อง ในขณะนี้พี่น้อง ที่ชมการแสดงอยู่ที่วัดน้ำแดงและก็พี่น้อง ที่ชมไลฟ์สดกันอยู่ทางบ้านนะครับ ชมการไร่รำจากศิลปินในทีมงาน ของศรรามน้ำเพชร นำโดยพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกศรรามเอกลาภลูกท่าเรือ มารำในชุดพม่าเบิกโรงครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับทางด้านเจ้าภาพคุณแม่สำรวยคุณพ่อสงกร นะครับ ที่เป็นเจ้าภาพลิเกในคืนวันนี้ ขอให้ครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ครับจงมีความสุขความเจริญ เสียงปรบมืออีกครั้งครับพี่น้อง